ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ทรัพย์ศุภชัยรุ่งเรืองพืชผลนะครับ วันนี้ก็พามาชมเลยครับ ผมเอา 6SK ก่อนเลยครับผม สวัสดีครับ ครับ ขึ้นสบายสบายครับ ผมเจ้าซูโม่ต่อครับ คันนี้มาลองเทอร์โบอีกหรือเปล่าเนี่ย คันนี้มาลองเทอร์โบอีกหรือเปล่าครับ มาวิ่งเลย มาช้างเหรอ ครับรถเพิ่งมาครับเด็กก้า270นะครั้งที่แล้วมันลองเทอร์โบครับ สวัสดีครับ นี้ ควบคู่ได้ครับ ไหลสดด้วยนะ ให้ชมความมันครับก่อนขึ้นบ่อนะ ทางกับทางลื่นๆครับผม ลื่นสะบัดตูดก็สะบัดไปด้วยครับ ดำไม่กลัวกลัวไม่ดำครับ รถกำลังเยอะครับช่วงนี้รถกำลังเยอะนะ วัยรุ่นชอบครับ อยู่กับเจ้าดูซานเหมือนเดิมครับ ขับโดยบังเต้ยหรือเปล่านะมองกระจกไม่ค่อยชัด นี่ยังกินมาเนี่ย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อย่าลืมเข้าไปคอมเมนต์อ้อยได้นะครับผม จะตัด ประมาณวันศุกร์ วันศุกร์เราก็จะ น่าจะก่อนวันศุกร์ก็ต้องคอมเมนต์แล้วก็ตอบเข้าไปครับผมว่าใครใกล้เคียงที่สุดนะ โอ้โหร้อนร้อนจัด สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะ ไปแล้วครับพาท่านผู้ชมไปดูสดๆเลยครับขึ้นบ่อนะ ซูโม่บอกยังไม่พอใจครับเอาอีกเอาอีก มาดูเลยครับขึ้นบ่อ ไม่ชันเท่าไหร่ครับแต่ลื่นนะ ขึ้นสบายสบายครับ มีสองทีมงานครับฝั่งนู้นเป็นทีมงานเท่าแก่น้อยนะ หรือเสียเจ้าครับผม หรือ อพิลาโทครับ วิ่งกันสองทีมงานนะ ชมสดๆไปด้วยครับถ่ายคลิปไปด้วยนะ เจ้าดูซาน 200A มีเด็กก้าเลยครับวันนี้ ครับวิ่งกันอยู่8คันครับผม วิ่งก็ประมาณ3โลนะ3โล200ครับผมราคาก็จะตึงๆหน่อยครับแต่ก็อยู่ได้ครับ วันหนึ่งก็23 24เที่ยวมีแน่นอนครับ น้ำมันก็ประมาณ 1,600 1,700นะ รถเครื่องใหญ่ๆเขายังกินเท่าเครื่องน้อยเลยครับผม ไม่ต้องกลัวครับอยู่ที่เท้านะเครื่องเล็กเครื่องใหญ่นะ เครื่องใหญ่เหยียบปูดขึ้นไปเลยครับผมเครื่องเล็กก็ไปดันนืดอยู่นั่นแหละครับ ร้อนจัดเลยครับวันนี้ ปล่อยตัวแล้วครับเจ้าเด็กก้านะ ใครแล้วมาลองเทอร์โบไปแล้วครับ โอ้แต่เสียงโตมากเลยครับผม270อันนี้ ดูเหลี่ยมดูลายเอาครับผม แหมขึ้นสบายสบายครับ ผมก็เพิ่งมาวันแรกเลยครับผม อันนี้หายไปประมาณ3 อาทิตย์ กลับมาแล้วครับ ไปตามหารักแท้อยู่นะ ไม่เจอสักทีครับผมรักแท้นะ ไม่รู้ไปอยู่ไหนมา เขาถามว่าไปไหนมาอะไรประมาณนี้ครับผม โอ้ยร้อนจัดเลยครับผม เริ่มจะไม่ไหวแล้วเริ่มจะร้อน หมวกเอามาครับอยู่หน้ารถนะไม่ได้เอาลงมา ภาพดีเช็คชัดครับผม สวัสดี168ท่านครับผมอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์เราได้นะครับผม หรือกดติดตามครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำต่อนะ ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูสนุกสนุกครับอย่าลืมเข้าไปร่วมกิจกรรมกับเราได้นะครับผม เพียงท่านทายผลอ้อยนะกล่องอ้อยว่า น้ำหนักอ้อยอย่างเดียวได้กี่ตันครับ ท่านอาจจะเป็นผู้โชคดีครับผมเราแจก คืนกำไรให้ก่อนครับ ถือว่าเรา เพิ่งจะได้รายได้จาก YouTube ครับผมยังไม่มากนะถ้าได้ หลักหมื่นเมื่อไหร่แล้วก็ เราจะจัดให้ทันทีครับผม แจกเลยครับผม รางวัลละ 2,000 บาทนะ2 รางวัลนะอันนี้เอาไปก่อนรางวัลละ200ครับ นี่ครับอยู่กับเจ้าล็อกกี้ครับเครื่อง 6BG-4 ครับคันนี้230แรงนะ เครื่องเงียบจัดหรือว่าดับเครื่องไว้ก็ไม่รู้ 6BG-4 ฝาส้มนะครับผม เครื่องมาจากญี่ปุ่นเลยนะตัวนี้ ร้อนจัดร้อนจัด รถที่เจ้าของงานครับผม ใส่ไปเลย เต็มกล้องครับ ฝั่งนู้นก็ทีมงานก็ใกล้จะออกแล้วครับใกล้จะได้ เวลาทำการแสดงแล้วนะ ไปครับปล่อยตัวครับ ดับไปเลยครับ ต้องเกาพื้นใหม่ครับผมไม่ไหวครับถ้างั้นลั่นหมดครับตรงนี้ โอ้ลั่นไปหมดแล้วครับอิดแอดอิดแอดเลยครับ ใส่ก็ไม่ใช่น้อยๆนะ ไฟค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ครับผม ขึ้นสบายๆแล้วครับ มันแรงแล้วนะ มาอีกครับเสียเต้ยครับผมหรือผู้จัดการเต้ยครับ เดินมาครับใส่วันนี้ ผู้จัดการ ครับขอจบคลิปไปเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเหลือแต่ไลฟ์สด